ชื่อรายการบอกมา ชื่อรายการบอกมา
ผมชื่อยศครับ
ชื่อท่านครับ
ตอนนี้พวกคุณทำอะไรกันอยู่
Untitled Case ครับ
อันอะไรนะ
เอ่ออัน
อันอะไรก็พูดมาดิ
Untitled Case ครับผม
สรุปมันคืออะไร
คือต้องบอกก่อนครับว่านี่เป็นเรื่องจริงนะครับ
เช่น
คดีฆ่าตัวตายยกลัทธิของ Heaven's Gate ซึ่งเป็นลัทธิที่เขาเชื่อในเรื่องการมีอยู่ของเนี่ยยูเอฟโอทั่วโลกเลย
มีเรื่องราวของการฆ่าตัวตายหมู่ที่โจนส์ทาวน์ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบแปด นะครับลัทธิเนี่ยชื่อว่า People ความลับของ Area ห้าสิบเอ็ด
แต่ว่าวันหนึ่งในปีหนึ่งเก้าหกห้า การหายไปของชิ้นส่วนสมอง
จนกลายเป็นที่เชื่อในสมคิดมากมายว่าที่นี่เป็นที่ทดลองของมนุษย์ต่างดาวและยู
ของเจเอฟเคที่เป็นอดีตประธานาธิบดีสหรัฐ คือมัน เป็นของใครเป็นคนเอาไป
เอฟ โอ จริงๆหรือเปล่า
ไอ้ความลึกลับหรือว่าปริศนาเนี่ยมันก็เลยนำไปสู่ทฤษฎีสมคบคิดจำนวนมาก
มีเรื่องราวของเท็ดคาชินสกี้ อาจารย์สอนคณิตศาสตร์ที่หมกมุ่นเกี่ยวกับการฆ่าและก่อการร้าย
หรือว่าจะเป็นเรื่องราวของฆาตกรต่อเนื่องชื่อก้องโลกอย่างซานอฟแซล
ในขณะเดียวกันเขาก็บ้าคลั่ง
ที่เขาก็ฆ่าคนด้วยคำสั่งจากเสียง
อ้าว หยุดทำไม เล่าต่อดีกำลังมันเลย
อืมงั้นเดี๋ยวพี่เอาเท้าลงนิดนึง คือถ้าพี่เนี่ยอยากฟังขนาดเนี้ยพี่ไปฟังเลย Untitled Case เวอร์ชันหนังสือเสียงที่แอป Storytel
ดาวน์โหลดเลยฟังฟรีสิบสี่วันโหลดยัง
โหลดโหลดโหลดแล้ว กดแล้ว เนี่ยดูหลักฐาน
ฟังฟัง